ไปที่เรื่องของการปรับโครงสร้างครับในกลุ่มของ True แล้วก็กลุ่มของ CP นะฮะคือก่อนหน้านี้เครือ CP เขามีการปรับโครงสร้างใหม่
ค่ะ
โดยการแต่งตั้งคุณศุภชัย เจียรวนนท์นะฮะมานั่งเก้าอี้เดิมของคุณธนินท์เจียรวนนท์ฮะ
ค่ะ
ที่คุณธนินท์เนี่ยขยับไปเป็นประธานอาวุโส ส่วนคุณศุภชัยนะฮะมาดำรงตำแหน่งประธานคณะผู้บริหารของเครือ CP เดิม ก็ทำให้จะต้องมีการปรับโครงสร้างในฝั่งของ True ด้วยนะฮะ โดยเมื่อวานนี้ที่ประชุมของ True Corporation จำกัดมหาชนก็มีมติเห็นชอบครับแต่งตั้งและปรับเปลี่ยนโครงสร้างขององค์กรนะครับ โดยตั้งคณะกรรมการบริหาร ดูแลการบริหารงานของบริษัท คุณศุภชัย เจียรวนนท์เนี่ยยังเป็นประธานคณะกรรมการบริหาร แต่ว่ามีการแต่งตั้งกรรมการผู้จัดการใหญ่ อีก2ท่าน เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ร่วม ก็คือคุณวิชาวรักพงษ์ไพโรจน์อยู่กับทรูมา 25 ปี รับผิดชอบด้านงานพาณิชย์ และคุณอติรุธโตทวีแสนสุขนะครับ ก็อยู่กับทรูมา 19 ปี ก็ทำงานด้านปฏิบัติการนะฮะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่ 21 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับซึ่งคุณศุภชัยเนี่ยบอกว่าการทำงานเนี่ยก็ยังคงร่วมกำหนดทิศทางนโยบาย และกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจของทรูต่อไป ส่วนการดำรงตำแหน่งประธานคณะผู้บริหาร CP ของคุณศุภชัยก็จะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนและเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจ ระหว่างกลุ่มทรูกับ เครือ CP ให้เกิดประโยชน์อย่างต่อเนื่อง และสร้างมูลค่าในการดำเนินธุรกิจของกลุ่มในอนาคตต่อไปนะฮะก็คือง่ายๆว่าคุณศุภชัยเนี่ยต้องเหนื่อยมากขึ้น ก็เลยตั้งผู้ช่วยไม่ใช่ผู้ช่วยนะฮะตั้งอีก2ท่านเนี่ยนะฮะมาช่วยงาน
ค่ะ เป็นการปรับครั้งใหญ่นะคะของเครือ CP ตั้งแต่มกราคมแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ